กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นัตตี้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม ธกส.ฉีดสินเชื่อ สามหมื่นล้านบาท เพื่ออุ้มชาวนา นายกระสาบ เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า เพื่อเป็นการดูแลเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ที่มั่นคง ธกส.จึงได้จัดทำโครงการให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุน สอง โครงการ ในวงเงิน สามหมื่นล้านบาท ให้กับชาวนาคือ หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุน หมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าว ไม่ต้องเร่งขายในช่วงที่ราคาตกต่ำ มีเป้าหมายการจ่ายสินเชื่อ หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อข้าวเปลือก สอง สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันการเกษตร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ วงเงินรวม สิบห้า ล้านบาท ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เกษตรกรหรือสถาบันการเกษตรที่สนใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า นายสมเกียรติ กิเมาหา รองผู้จัดการธนาคาร ธกส.ได้กล่าวว่า สินค้าที่ราคาปรับตัวลดลง เช่น ข้าวเปลือกเจ้า ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทถึง แปดพันยี่สิบสี่ บาทต่อตัน ลดลงจากเดือนก่อน สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคา เก้าพันหนึ่งร้อยสาม บาทถึง เก้าพันสามร้อยสี่สิบหก บาทต่อตัน ลดลง สิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาว ราคา เก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาทถึง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทต่อตัน ลดลง สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวนาปี ผลผลิตปีนี้คาดว่าจะสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา และโรงสีบางแห่งประสบปัญหาขาดสภาพคล่องตัวหรือขาดทุน ทำให้ชะลอหรือหยุดการรับซื้อข้าวจากชาวนา และเงินบาทมีแนวโน้มแข็งตัวค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ความสามารถในการแข่งขันราคาส่งออกข้าวไทยลดลง สำหรับวันนี้นัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลมาให้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ